คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกท่านนะคะมาต่อกันที่แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสูตรวัดดวงนะคะเพื่อนๆเนาะของงวดประจำวันที่สิบนะคะเดือนมิถุนาก่อนอื่นนะคะเพื่อนต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมด้วยนะคะเรามาดูผลกันก่อนนะคะสูตรวัดดวงนะคะ วันที่เจ็ดที่ผ่านมาเนาะ ผลออกนะคะ ศูนย์ ห้า เจ็ด แล้วก็เก้า ศูนย์นะคะเพื่อน ห้า เจ็ดไม่เข้านะคะเก้า ศูนย์ก็หลุดค่ะเพื่อนไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะหลุดนะคะสูตรวัดดวงต้อมต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามด้วยนะคะยังไงเรามาดูของวันนี้นะคะวันที่สิบค่ะ เลขเด่นนะคะสูตรวัดดวงลาวพัฒนาวันที่สิบนะคะเด่นจะเป็นเลขหนึ่งกับเลขหกนะคะ เลขหนึ่งต้อมก็ยังกันตัวเดิมนะคะเพื่อนหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะ เลขหกมีหกศูนย์ศูนย์หก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหกนะคะ หกสี่สี่หก หกแปดแปดหกนะคะส่วนตัวกันค่ะเพื่อนๆ ตัวกันจะเป็นเลขสามนะคะ มีสามศูนย์ค่ะ สามหนึ่ง สามสี่ สามเจ็ด สามแปดนะคะต้อมจะเน้นให้เพื่อนๆห้าชุดค่ะ ต้อมยังจะเน้นหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่งนะคะเพื่อน หนึ่งแปดแปดหนึ่ง หกสามสามหกนะคะและตัวสุดท้ายเนาะสี่สามสามสี่นะคะ ส่วนท่านไหนที่เป็นสายวิ่งรูดค่ะวิ่งเลขหนึ่งรูดเลขหกได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ตลอด อย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะ คลิปนี้นะคะเพื่อนต้องจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนถ้าเพื่อนๆชอบเลขตัวไหนก็ซื้อตามนะคะแต่ถ้ายังไม่ชอบสูตรนี้เนาะสูตรวัดดวงต้อมยังมีสูตรเลขกำลังวันนะคะเพื่อนไปดูและไปตามสูตรเลขกำลังวันได้ค่ะยังไงวันนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย